เล่นชอบหรอ
ตะกอนตี
ว่าเล่นเลยมีทีเดียวที่บ้านบัวน่ะ
กินได้กันนี่
เห็นได้ก็ มีสองอย่างนะเป็นบัว
เดี๋ยวคือเป็นอู้เรื่องเห็ดดอกบัวเนี่ย
มาฟังแล้วครับ
เหมือน
อ๋อพี่ นั่ง จะได้มั่งง่ายๆนะ แต่ละคราวนะ นะ
บ้านนี่เราส่วนใหญ่ฮ้องเห็ดตะล้อมนี่กะครับ โคนไผ่นะครับ ตำ
อืม
ไม้หวกแดง
เปิ้นมากินกันนี่นะ
เห็ดนี่บ่กินครับ
อืม
ขอน้อยนะ
5 บาท 10 บาทเขา
ของพื้นที่
พื้นที่อย่างนี้นะครับเห็ดนี่เป็นห้องเห็ดอย่าง
ฮ้องว่าเห็ดดอกบัวครับ
อืม
เห็ดดอกบัว
หรือเห็ด
ไอ้ถ้าตั้งบ้านก็จะฮ้องเห็ดตะล้อม
เปิ้นกินกันก็ครับ
บ่กินครับ เห็ดนี่เปิ้นจะบ่กิน
อืม
มันกินบ่ได้กะฮะ
มันออกจะได้นะครับ
มันจะออกทั่วไปครับ
อืม
ออกทั่วๆไปตามไอ้โคนไผ่โคนไม้ครับ
ออกตลอดก็คือว่า
ไอ้มันจะออกช่วงฤดูฝนเนี่ยครับ
อืม
จะออกช่วงฤดูฝน
ลักษณะมันมีลักษณะจะได้
ลักษณะมันก็เป็นรูปกลมๆครับ
อืม
แล้วก็ถ้ามันแก่มามันก็จะแตกเป็นรูปดอกบัวเนี่ยครับ
อืม ป้านักเนาะ
ปะนักครับ นัก
ในหมู่บ้านเขาเลยนะ
ในหมู่ไอ้ในป่าไผ่ในหมู่บ้านนี่ออกนักครับ ออกทั่วไป
อืม